<laughs> ก้อนหิน เนาะ อันถ้าเป็น อันมูลงัวเนาเนี่ยมูลงัวเนาเพราะว่าฤดูนี่ฤดูนี่ฤดูใกล้จะปลายฝนนะพี่น้องใกล้จะเริ่มปลายฝนแล้วเนาะทางบ้านยายแมวจะออกพรรษามืออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เลยอัน ออกพรรษามืออื่นวันนี้ ถ้ามันมีด้วงนี่ก็จะเอาไป ด้วงมันน่ารักเด้พี่น้อง เบิ่งน้ำกันเด้อ ด้วงน่ารักน่ารักเด้ ถ้าเห็นคือไม่เห็นล่ะ คือไม่เห็นล่ะด้วงก็ได้ <laughs> บ่แม่น คือจังว่าเคยเห็นเคยได้น่ะนะคางคอกงัวคอกควายนี่จะเห็นเป็นตัวด้วงว่านี่มีตั้งแต่แมงอย่าง อันนี้แมงด้วงอยู่ด้วงนี่เขาจะถ้าเห็นเขาเนี่ยเขาจะดุดเป็นหูอยู่ เป็นหูอยู่แล้วบัดนี้ ก็จะ ถ้าด้วงน้อยก็ขาวขาวคนลอนถ้าด้วงแก่ก็สีออกน้ำตาล ถ้าด้วงอ่อนก็สี สีอัน มันจะเป็น สีขาวปน ถ้าฝนบ่ทันหมดนี่มันก็จะเป็นสีครามสีขาวสีครามปนกันนะพี่น้องด้วงนะนะอ่านี่ละหากินแบบบ้านนอกบ้านนะยายแมวมาเลี้ยงงัว อยู่ตรงนะพี่น้องจ๋า มาเลี้ยงงัวอยู่ตรงนะก็เลยเคลียร์เบิ่งนี่ คือประทันเห็นอหย่างดอกพี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่งค่ะ นี่ละห้อยหาห้อยหาด้วง หาเบิ่งมันเคยมีน่ะพี่น้องค่ะอ่านด้วงเคยมียายแมวก็เลยหาเบิ่งปุ่นเห็นบ่จ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้ออัน ข้ามีดวง <laughs> เคยเห็นมีน่ะพี่น้องแต่กี้แต่ก่อนยายแมวนี่ หาด้วงเก่งเก่งเด้พี่น้องเป็นเด็กน้อยนะ เป็นเด็กน้อยเนี่ยหาด้วงไปครัว ถ้ามันถ้าด้วงเขากลายพันธุ์ก็จะเป็นอัน อันเลยเลยจากด้วงก็จะไปเป็น แมงกอก เออแมงไหม้นะเป็นแมงไหม้เป็นแมงไหม้หรือเป็นแมงกอกประมาณนี้แหละถ้ามันกลายพันธุ์ไปเนาะ อ่าถ้าบ่กลายพันธุ์กะ อันถ้าถ้าถ้าเขาใหญ่น่ะนะถ้าเขาใหญ่แล้วเขาก็จะเป็น แมงกอก แล้วก็จะไปเป็นแมงคาม ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ต้น หญ้านี่เป็นยาด้วยค่ะนี่เป็นยา เอาหากเอารากหญ้าเนี่ยรากหญ้าอ่าเขาเอิ่นไม้ยะลาบนี่ เขาเอิ่นไม้ยะลาบนี่เอารากตัดตัดเพียงนี้เลยค่ะ ก็ขอยาน้ำเพิ่นเนาะยาเทวดายาเพิ่นบอกเนาะโรคท้องผู้ใดท้องผูกผู้ใดไทย ไอ้ผู้ใดอัน ผ่อนหนักผ่อนเบานะผู้ใดอัน ขับถ่ายบ่สะดวกจังซี่นะพี่น้องขออนุญาตเด้อค่ะ เอาไปต้มเอาหากไม้ยะลาบนี่ไปต้ม จะเป็นยาขับถ่ายระบบทางเดินทาง ท้องทางหยังได้ดีที่สุดเลยค่ะเนี่ยบางคนเขาก็เอาไปเพชรช้าด้วยค่ะอันนี้นะไม้ยะลาบเนี่ยหรือว่าอีสานบ้านข่อยนี่เอิ้นอันอีสานบ้านยายแมวนี่จะจะเอิ้นบางคนก็จะเอิ้นว่า อันกระทูบยอดนะนี่กระทูบยอดนี่เนาะอันนี้เอายายแมวเอาไปต้มกินเรื่อยอยู่ไม้ยะลาบมึงหาต่ออีกกันเด้อค่ะเด้อบ่แม่นหาต่อเด้อหาอัน หาด้วงนั่นละ หาเบิ่งค่ะมันมีเนาะมันเคยมีอยู่กับอันนี้ กับโอ้ยนี่เด้นี่เด้พี่น้องพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วโอ้ย พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นน้ำยายแมวบ่ พี่น้องพี่น้องนี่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 ยายแมวได้แล้วยายแมวได้แล้วตัวหนึ่งอุ้ยพี่น้องน่ารักน่ารักนี่นี่ละด้วงอ่ะนี่ละเขาเอิ้นด้วงอ่ะแต่แต่ตอนตอนอันนี้เขาเป็นแม่นางแล้วเนาะ อ๋อเขาใกล้จะไปเป็นแมงคาม อันนี้จะไปเป็นแมงคามได้พี่น้องเนี่ยจะไปเป็นแมงคามเนี่ยค่ะนี่ นี่มัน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 โศกโศกมันมันได้ตัวนึงแล้ว เอาไอ้นี่ก้อนบ่ได้เอาแนวมาใส่แล้วเนาะมาปล่อยงัวซื่อๆเนาะไผเอาแนวมาใส่ ของหมู่นี่ต้องมีคู่กันเด้อค่ะเข้ามาเขาก็มาเป็นคู่เด้ เขามาเป็นคู่ คู่ผัวตัวเมียเขาตัว เขามาเป็นคู่ หาอีกก้อนค่ะเอ้ยนี่หมาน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 โอ้ย ค่อยดีใจ ค่อยหมานหมานบังดุดแยกแยกกันพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งดุดแยกแยกเยอะเอาขออนุญาตเด้อค่ะเด้อเอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะเด้ออย่าเครียดอย่าขมให้ข่อยเด้อข่อยเอาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเห็นบ่นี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 ่ดุดแยกแยกอยู่นี่นี่ เห็นบ่จ้า เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนาะค่ะนี่น่ะกำลังดุดนี่นางกำลังดุดนี่ นี่กำลังดุดแยกๆอยู่นี่นี่ยายแมวกวนไปกวนมา พ่ออีหลีกำลังดุด นี่ด้วงเด้พี่น้องนี่ด้วงค่ะด้วงนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อนานเห็นบ่นานเชี่ยออกมาคือหลูออกมาเลยบุญหอยเบ้าเขาอยู่อ่ะหอยเบ้าเขาอยู่เด้อพี่น้องนั่นเอ้ยหอยเบ้าเขาอยู่นานพี่น้องเอ้ยมัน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 ได้แล้วได้แล้วยายแมวได้แล้ว โอ้ยโศกโศกมันมันปังปังเด็กน้อย วันนี้กะ เลยขาเบิ้งอีกก็เลยมีอีหลี เนาะได้สองตัว ได้สองนาง นี่พี่น้องคะได้สองนางด้วงโอ้โทษ อันได้สองนาง นี่ อันโอ้ อันแซ่บแซ่บเด้พี่น้องนี่แซ่บผู้ใดบ่เคยกินแซ่บแต่ว่ายายแมวหั่งน่ารักปานนี้ยายแมวบ่กินดอกยายแมวจะเอาไปไว้ให้เพิ่นให้น้องเบิ่งน้ำเนาะอ่าเอาเก็บคลิปมาให้พี่ให้น้องมาตอนพี่ตอนน้องอ่านี่ละยายแมวกลดวงกลดวงว่าน่ะนะเอาบ่มีวังไซดอกพี่น้องมาเลี้ยงงัวมาเลี้ยงงัวก็เลยลองขวดเบิ่งว่ามันเคยมีนะเคยมีเคยหยังหาอีกตัวนึงถ้ามีอีกเนาะพี่น้องเนาะโอ้นั่นหูใช่ล่ะเป็นหูเป็นขวยตัวพี่น้องค่ะอ่านี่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 พี่น้องโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อจังใดจังหนึ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแมวเด้อค่ะเด้ออีท้องฟ้าก็มืดอึมครึมมาเด้อพี่น้องท้องฟ้าก็มืดมืดมายายแมวก็มากลนอันนี้นะมาเลี้ยงงัวน้ำกลร้องเบิงว่าคาได้เพิ่นว่า กลร้องเบิงกันนะว่าสนอกมันเคยมีอยู่ข้างๆคอกงัวเนี่ยเคยมีอ่าก็เลยกลร้องเบิงพี่น้องจ้านี่เด้อเด้อได้แล้วเด้อค่ะเด้อได้ดวงได้ดวงดวงน่ารักบ่ค่ะน่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากบ่แม่นว่าเอาหน้ายายแมวให้เบิ่งนี่นี่เอาให้เบิ่งดวง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยท้องฟ้ามืดพี่น้องเห็นท้องฟ้ามืดบ่คะท้องฟ้ามืดอีกแล้วบ้านยายแมวพุ่นฝนจะตกอีกแล้วค่ะซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปลบพรมก่อนเด้อค่ะเด้อฝนจะตกแล้วค่ะอันมืดดุตกดุค่ะพาพี่น้องมาเบิงพี่น้องค่ะยายแมวก็กลดินออกจะเอาฝุ่นน่ะพี่น้องจะเอาฝุ่นไปใส่อันใส่ไอ้ปลูกข้าเนาะค่ะเนาะพอดีก้นดินไปไปอ่ามูลมูลสัตว์ที่เราใส่ถุงไว้น่ะอ่ามีดวงอยู่เนาะค่ะเนาะดวงใหญ่พี่น้องนี่นี่หูดวงเด้อค่ะเด้อรูด้วงจะอยู่ตรงนี้แล้วตัวน้องด้วงก็จะอยู่ตรงนี้นี่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องแต่พอแต่แม่เฮาพากินนะอันดอกกันด้วงนี่จะกลายไปเป็นแมงคามเด้อค่ะเด้อนี่เก็บออกมานี่ตัวหนึ่งอ่านั่นนั่นดินดิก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 อ่าเขาจะกลายไปเป็นแมงคามค่ะนี่นี่นี่เห็นบ่คะเห็นบ่เป็นแมงคามเด้อค่ะตัวด้วงจะกลายไปเป็นแมลงคามแมงคามที่เขาเอาไปชนกันเล่นหรือเขาไปแข่งกันหรือว่าเขาเอาไปคั่วกินกันแซ่บๆนะพี่น้องคะอ่าตอนนี้นางกำลังเป็นตัวนางอยู่เนาะค่ะเนาะอ่ายายแมวก็เก็บคลิป